สวัสดีค่ะปาภานะคะ ค่ะวันนี้พี่ภาจะมาสอนทำนะคะ ของขวัญวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ คือพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ภาทำหมดคืนเลยอันนี้นะ <laughs> จะเป็นกล่องนะอยากทำมานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีเนาะก็พยายามไปหาข้อมูลมานะคะ เปิดแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นี่ อาจจะยังมีผิดพลาดเล็กน้อย ก็เดี๋ยวจะเอามาแก้ให้แล้วก็สอนในคลิปนี้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดูง่ายมาก เพราะฉะนั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ เป็นกระดาษ เอ สี่ ค่ะ นี่เราจะเอามาวาดแบบนะคะ วาดแบบเป็นหัวใจ คือเล็กใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เราได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ภาจะประมาณให้ว่าประมาณไหนจะได้เหมือนทำออกมาไซส์ใกล้ๆเคียงกันเนาะ กระดาษ เอ สี่ แล้วก็เป็นกระดาษนี่ค่ะ หน้าขาวเทาอย่างนี้นะคะ ซื้อที่ร้านเครื่องเขียนได้เลย พี่ภาซื้อมาแผ่นละ สิบสาม บาท ได้แผ่นเบลเลอร์เลย แล้วก็เอามาตัดเนี่ย ได้อันนี้ประมาณ แปด ชิ้นได้มั้งประมาณนี้นะ โอ้ได้เยอะมากเลย ก็ดีงามพระรามแปดนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นโฟมนะคะ แบบนี้เนาะ ก็ซื้อร้านเครื่องเขียนเหมือนกันค่ะ ซื้อมาแผ่นละประมาณ สามสิบ มันแล้วแต่ความหนาเนาะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่ความหนานะคะ อันนี้ซื้อมา สามสิบห้า บาทนะคะ กาวร้อนนะคะ ปืนกาวร้อนอันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องนำมาติดกัน ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะติดยาก เราใช้กาวอื่นอาจจะติดยากนิดนึงนะคะ มีกรรไกรนะคะ พวกกรรไกร ไม้บรรทัด ดินสอนะคะ ไม้บรรทัดดินสอกรรไกรนะคะ แล้วก็ ของตกแต่งหน้า อันนี้อีกทีเราก็ไปซื้อแบบห่อของขวัญอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ สกอตเทปใสนะคะ ของพี่ภามีแต่แบบนี้ที่ติดลังไปเลยนะ อันเล็กๆหาไม่เจอนะ ก็เลยต้องเอามาติด แล้วก็เอามาเอามาแควกๆ แล้วก็มาตัดอีกทีนึง มาแก้ปัญหาเอา แต่ว่าอันเล็กก็จะง่ายกว่านะคะ อันใหญ่จะทำยากกว่าเลย แล้วก็จะมีพวกริบบิ้นนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้ว อันนี้เป็นเหลือใช้นะ มันก็เลยแบบย่นๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาจะขายเป็นม้วนใหญ่มันจะแพงเนาะ อันนี้เราก็ไปตัดตามที่เหมือนเขาแบบเอ่อส่งของอะไรมาเหมือนพันพวกกระเช้าอะไรมาของคุณแม่นะ เราก็เอามาตัดอีกทีนึง นี่มีแค่นี้นะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย มีแค่นี้อยากให้ทำมากๆเลย วันนี้เราจะมาทำสีแดงกัน เพราะว่าเราทำสีชมพูไปแล้วเนาะ โอเค เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอามาใส่กระดาษแข็งของเรานั่นเองนะ แต่ว่าปัญหาก็คือเขาชอบงอนะ พี่ภาก็จะม้วนอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ไป งออ่ะ ชอบงอ เนี่ย งอ แล้วพอเวลาเราม้วนมันก็จะเป็นรอยๆนิดนึงเนาะ ก็เนาะ ก็ยังดีกว่ามันงอนะ <laughs> มา เรามาทาบนะคะ แล้วเราก็ใช้ดินสอขีดเลยค่ะ ขีดตามแบบที่เรามีนะคะ นี่ได้หัวใจแบบแข็งๆมาแล้วนะคะ <laughs> หัวใจแข็งนะคะ ไม่ใช่หัวใจอ่อนนะคะ หัวใจร้ายจังเลยใจแข็งอะ <laughs> มาเราก็จะมาเริ่มวัดกันเนาะ ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เทคนิคอีกอย่างก็คือเราเอาหน้าขาวไว้ด้านบนนะคะ ด้านในนั่นเอง อันแรกพี่พาเอาด้านขาวไว้ด้านนอกมันเลยแบบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ตัวจริงอ่ะด้านในจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาเป็นสีขาวไว้ด้านในแบบนี้ ตอนที่เราเอาโค้งแบบนี้เราก็ควรจะใช้เป็นสีขาวข้างในเหมือนกันนะคะ เราจะมาติดกันก่อนเลยนะคะ ค่ะเราก็ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแผ่นโฟมนะคะ ให้เกือบจะพอดีนะคะ ให้มันเกินเกินนิดนึงนะคะ กับรูปหัวใจของเรานะคะ เราติดกาวร้อนนะคะ แล้วเราก็แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่าทำไมเราถึงไม่ตัด ตอนแรกพี่ภาคือตัดก่อน คือเอาดินสอล่างนึกออกไหม แล้วก็ตัดออกมาเหมือนจะแปะง่ายกว่า แต่จริงๆแล้วมันจะไม่สนิท มันจะไม่พอดี การเอากรรไกรเล็มเนี่ยมันจะพอดีมากกว่านะคะ มาแล้วก็ใส่กาวร้อนเลยค่ะ ได้อันนี้มาแล้วนะคะ เห็นไหมมันจะสวยกว่า แต่อันนู้นของพี่ภาจะไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เพราะว่าการทำไปครั้งที่สองก็อาจจะดีขึ้นนะ ต่อไปเราก็จะมาทำด้านข้างนี้นะคะ วัดแปดเหมือนกันนะคะ เท่ากันเด๊ะๆทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็มาแปะเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะก็ได้มาแล้วนะคะ คือสวยมากๆเลย น่ารักมากๆเลย เวลาเป็นสีขาวและแดงอะดูดีนะ ดูดีสุดๆไปเลยดูนะ เห็นไหม โค้งตรงนี้นะคะ อาจจะแบบโปร่งๆพองนิดนึง เพราะว่าเราแบบว่าทำกาวร้อนไม่ค่อยสนิทอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปค่ะเราจะมาทำฝากันเลย ก็ไม่ยากนะคะ <laughs> ไม่ยากอีกแล้ว แต่เราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวแม่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวเดิมแล้ว เพราะมันจะมีการขยายใหญ่ขึ้น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีความขยายขึ้น เพราะฝาจะต้องใหญ่กว่าอันนี้นิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้กระดาษเทาอันนี้ มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว ชุบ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 นะ ใช้กระดาษเทา โอเค นี่นะคะ เป็นแม่แบบนะคะ คว่ำหน้าลงนะคะ นี่ คว่ำหน้าลง เราจะให้ดูชัดๆนะคะ กดไว้ค่ะแล้วก็ลากค่ะ ค่อยๆลากนะคะ ค่อยๆลากเส้นเพื่อให้เขาเหมือนบวมกว่าเดิมออกมานิดนึง จากลิ้นสอของเรานะคะ ลากไปฝั่งโน้น อยากเห็นหมดเลยอ่ะ หมุนแล้วกันนี่นะคะ ได้มาอีกอันแล้ว แต่ว่าจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ นี่เทียบเลยนะคะ ใหญ่กว่าเดิมที่เพิ่มเติม คือหัวใจนั่นเอง <laughs> โอเคมา เราก็จะมาตัดขอบด้านข้างเหมือนกันนะคะ ล้อมตรงนี้ แต่อันนี้เราจะสูงแค่สามซมเท่านั้นนะคะเราก็จะทำล้อมเขาเหมือนเดิม เอาสีขาวเข้าด้านในเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมหรือเปล่า <laughs> ไม่เพิ่มแล้วพี่บา อะไรจะเพิ่มอะไรเยอะจัง โอเค <laughs> จะมาติดตลกนะคะ พี่ภาเอาสีขาวเข้าข้างในนะคะ นี่ตั้งฉากขึ้นมาค่ะ ตอนเริ่มเนี่ยเจ๊ชอบมากเลยอะ เพราะว่ามันจะไม่ยาก พอตอนค่อยๆแบบโค้งไปเนี่ยมันจะยากนิดนึง เราต้องมีสกอตเทปไว้ในมือตลอดเวนะ นี่ นี่ได้แล้วนะคะ เราได้ฝาแล้ว แต่เวลาเรามองแบบนี้มันก็จะล้นๆนิดนึง เราก็จะหาริบบงริบบิ้นมาติดนะคะ ติดแล้วติดเลยนะ ต้องดูระนาบให้ดีค่ะ ประมาณนี้ อุ้ยสีแดงกับริบบิ้นทองไม่โบดิ โบทองสวยมากเลยอ่ะ คือมันดูแพงดูหรูดูไฮมากๆเลยนะคะแต่ยังไม่ได้ลองปิดเลยนะ ยังไม่ได้ลองปิดเลยว่าปิดได้ไหม มันก็อาจจะแบบว่าช่วยๆเขาแบบพุบๆนิดนึงนี่ได้แล้ว อุ้ยสวย สวยมากๆเลยเจ๊พา ดูอีกอันหนึ่งนะ นี่ดูธรรมดาไปเลยสีชมพูใช่ไหมพอเจอสีทองกับอันนี้เข้าไป มันก็จะดูล้นๆนิดนึงนะพี่ภาว่า คาดตรงนี้ไหม คาดตรงนี้คาดตรงนี้คาดอย่างนี้ <laughs> ไปเรื่อยเลยเจ๊ไม่เป็นไร ยังไงก็สวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของมาเซอร์ไพรส์ คนที่เรารักกัน โอเค เราจะไปเซเว่นกันก่อนแล้วเราก็จะไปตลาดสดกันต่อไปเลย จัดไป นี่นะคะเราก็เจอไข่เซอร์ไพรส์กันแล้วนะคะ ถ้าเป็นของผู้ชายจะเป็นสีฟ้า ถ้าเป็นของผู้หญิงจะเป็นสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อทั้งสองแบบเลย อ๋อ เราลืมเอาอันนั้นมาวัด <laughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะเราก็ถึงตลาดกันแล้ว เราจะไปตามหาดอกกุหลาบกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยแพงนะ แต่ถ้าช่วงวันนั้นก็อาจจะแพงหน่อยเนาะ ห้าสิบบาทเอง <laughs> ถ้าวันวาเลนไทน์น่าจะไม่ได้นะราคานี้ เราเอาตุมๆไว้ก่อน โอเคเราก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปซื้อกุหลาบมาแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแพงถึงจะว่าไม่แพงก็ตาม เพราะว่าเราซื้อหลายอันเนาะ ก็เท่ากับดอกละสิบบาทเลยนะ ก็ซื้อมาทั้งหมดกี่ดอก ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ สองร้อยบาทนะคะ ช็อกโกแลตก็หลายร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ ของที่อยู่ข้างในขึ้นอยู่ที่เราจะซื้อแล้ว เราจะซื้อเยอะซื้อน้อยหรือว่าจะเป็นดอกกุหลาบดอกเดียวก็เท่ากับว่าแทนใจเราได้แล้วเนาะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาตัดดอกกุหลาบก่อนเราต้องตัดออกมานะคะ เพื่อให้เขาเป็นเล็กๆให้เท่ากันนะคะ กับกล่องดูก่อนนะ อาจจะใช้ดินน้ำมัน ดินเบา หรือว่าจะเป็นพวกโออิซิสโออิซิสแต่ว่าเราจะไม่ จะพูดว่ายังไง เราจะไม่ชุบน้ำเพราะตรงนี้มันจะเปียกใช่ไหมไม่งั้นเราอาจจะเป็นฟองน้ำก็ได้น้ำแบบนี้นะ มาตัดวางไว้แล้วก็เสียบเข้าไปเนาะแต่ว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะมาเดี๋ยวเรามาตัดดอกกุหลาบกันก่อนเลย โอเคเราก็ได้แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะตั้งยากเหมือนกันนะคะ แนะนำเลยควรจะมีอะไรมาจิ้มนะคะอันนี้ไม่ไม่ควรเลยนะคะ เราก็จะใส่ไข่เข้าไปเลยนะคะ ไข่เซอร์ไพรส์ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเข้าไป อันนี้ซื้อมาเผื่อนะ เผื่อแบบว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปเยอะๆนี่อันเล็กอันน้อย ถ้ากล่องเราเล็กเกินไปเราก็จะใส่ช็อกโกแลตได้ไม่เยอะนะคะ เห็นไหมเต็มแล้ว ใส่ไข่ได้สองอันเนาะนี่ได้เลยช็อกโกแลตเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์กันนะคะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ขยะเต็มเลยอ่าโอเคนี่ฉันให้แก
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
วันวาเลนไทน์ปีนี้
อ๋อนี่มันวันที่เท่าไหร่เองไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็ให้ก่อนไงอะไรอย่างงี้อ่ะเปิดดูเลย รับรองเซอร์ไพรส์ <laughs> ดูดู เฮ้ยอย่าขยับแรงสิ พังพังซูมเข้ามาเลยค่ะดูเลยค่ะ อืมเป็นไงคะ
ปลูกดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
แล้วเดินปลูกได้ไหม
ฉันว่าเธอคงจะชอบอันนี้มากกว่านะ
ใช่
คงจะไม่ชอบ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองเธอไม่เห็นงานนี้อ่ะแกะเลย โอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองนะคะของขวัญชิ้นนี้นะคะให้ใครใครก็ประทับใจนะคะอย่าลืมไปทำให้ยังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะแล้วตอนนี้พี่ภามีสองช่องด้วยกันนะคะมีปาปาภา ดี ไอ วาย ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้